ผ่านไป ยี่สิบห้า นาที แต่โทรศัพท์ของนาตาชายังไม่ส่งเสียง โรงแรมแห่งนี้เป็นทรงยาวและเตี้ย มีชั้นเดียว ด้านนอกเป็นไม้สีน้ำตาลแบ่งเป็น สิบเก้า ส่วน ปลายสุดด้านตะวันออกเป็นออฟฟิศกับทางเข้าที่ลับตาคน มีเวิ้งสำหรับน้ำแข็งและเครื่องดื่ม มีห้องพักแขก สิบแปด ห้อง แต่ละห้องมีหนึ่งประตูหนึ่งหน้าต่าง เริ่มจากห้องหมายเลขหนึ่งไล่มาถึงออฟฟิศไปทางทิศตะวันตก ทีมนาตาชาพักในห้องหมายเลข สิบห้าถึงสิบแปด แต่ปล่อยห้องหมายเลข สิบห้า ให้ว่างไว้เป็นกันชน เผื่อมีคนพักห้องติดกันและผนังไม่หนาพอ วาซิลีและอนาโทเล่จากรถเชฟวี่นอนในห้องหมายเลข สิบหก อิริยาและเพชรย่าพักห้องหมายเลข สิบเจ็ด นาตาชากับซอนย่าพักห้องหมายเลข สิบแปด หญิงทั้งสองช่วยกันยกร่างอิริยาไปวางบนโซฟาในห้องพัก เขายังไม่รู้สึกตัว เพชรย่าเข้าไปนวดแขน ครู่ต่อมาชายอีกสองคนเข้ามาสมทบแล้วรอ ผ่านไป สามสิบ นาที โทรศัพท์นาตาชายังเงียบ เธอเช็คสัญญาณมือถือสามครั้ง พบว่าสัญญาณเต็มทั้งสามครั้ง บางทีคำกล่าวที่ว่ายิ่งคอยิ่งช้าอาจเข้ากับสถานการณ์ตอนนี้ เธอปัดความคิดนั้นออกจากสมอง พยายามโฟกัสสิ่งที่อยู่ตรงหน้า อย่างเช่น ไหล่ของเพชรยา ตอนแรกเขาไม่เต็มใจให้เธอดู แต่สุดท้ายก็ยอม เธอพบว่าไหล่หลุด จึงขยับให้เข้าที่ จากนั้นมาตรวจอิริยา พบว่าการหายใจและชีพจรของเขากลับมาเป็นปกติแล้ว สามสิบห้า นาทีผ่านไป โทรศัพท์ของเธอยังเงียบ เราควรทำอะไรสักอย่าง วาซิลีถาม ควร แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ รออีกหน่อย นาตาชาตอบ นานแค่ไหน นานเท่าที่รอได้ แต่ทำไมใช้เวลานานนักล่ะ มันต้องมีบางอย่างผิดปกติ ไม่มีอะไรผิดปกติ คุณแน่ใจได้ยังไง มีคำอธิบายไหม วาซิลีลดเสียงลง เราทำพัง ทุกคนรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อทำพัง เราต่างก็ได้ยินข่าวลือกันมา หยุดพูดเดี๋ยวนี้ อย่าไปฟังข่าวลือนั่น พวกเขาแค่ต้องตัดสินใจว่าจะให้เราทำอะไรต่อ ถึงแม้มันจะไม่ควรนานแบบนี้ก็ตาม ซอนย่าที่เงียบมาตลอดเงยหน้าถาม จะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากพวกเขาตัดสินใจไปแล้วแต่ไม่บอกเรา ทำไมพวกเขาจะไม่บอก วาซิลีย้อน แล้วเราจะปฏิบัติตามคำสั่งได้ยังไงถ้าพวกเขาไม่สั่ง จะเป็นยังไงถ้าพวกเขาไม่ออกคำสั่งให้พวกเรา ซอนย่าตั้งคำถาม แล้วจะเป็นยังไงถ้ามีอีกทีมเข้ามาแทนที่เรา พอเลย ระแวงไปกันใหญ่แล้ว นาตาชาห้าม ระแวงงั้นเหรอ ซอนย่าย้อน ลองคิดดูนะ พวกเขารู้ว่าเราอยู่ที่ไหน รู้ว่าเราทั้งหมดอยู่ด้วยกัน เรากำลังทำให้มันง่ายสำหรับพวกเขาอยู่นะ อิริยาร้องจากโซฟาแล้วลืมตาขึ้น วาซิลีเดินข้ามห้องไปที่หน้าต่าง แต่ตอนนี้ยังปลอดภัย สี่สิบ นาทีผ่านไป สุดท้ายโทรศัพท์นาตาชาก็ดัง